สวัสดีค่ะ สิ่งที่นำมาฝากวันนี้เป็นคำคมของคนดังค่ะ คำคมที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจ คำคมที่สามารถเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้เลยค่ะ เรามาฟังกันนะคะ แล้วดูว่ามีคำคมไหนที่โดนใจเพื่อนๆกันบ้าง คำคมแรกนะคะ จากขงจื๊อ นักปรัชญาชาวจีนค่ะ พูดไว้ว่า เกียรติภูมิที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่เราไม่เคยล้ม แต่อยู่ที่เราลุกขึ้นทุกครั้งที่เราล้มต่างหาก อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะคะ นักฟิสิกส์ชาวเยอรมัน เคยพูดไว้ว่า จงพยายามอย่างหนัก ไม่ใช่เพื่อให้ประสบความสำเร็จ แต่เพื่อให้มีประโยชน์และเกิดคุณค่า บิล เกต เจ้าพ่อ Microsoft นะคะ พูดว่า โลกไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณมั่นใจในตัวเองแค่ไหน แต่โลกนี้คาดหวังความสำเร็จที่เกิดจากความมั่นใจของคุณต่างหาก สตีฟ จ็อบส์ ผู้ให้กำเนิด Apple พูดไว้ว่า การเป็นชายที่รวยที่สุดในสุสาน มันไม่ได้สำคัญอะไรกับผมเลย การได้พูดกับตัวเองก่อนนอนว่า เราได้ทำบางสิ่งที่สุดยอด นั่นต่างหากที่สำคัญสำหรับผม แจ็คหม่ามหาเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศจีนนะคะ พูดว่า ผมบอกกับตัวเองเสมอว่า คนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงาน แต่เพื่อสนุกกับชีวิต และเราเกิดมาเพื่อทำสิ่งที่ดีกว่า ไม่ได้เพื่อทำงาน ริชาร์ด แบรนสัน นักธุรกิจชาวอังกฤษค่ะ เจ้าของบริษัทมากกว่า สามร้อย แห่ง พูดว่า อย่ามัวแต่อายในสิ่งที่ทำผิดพลาดไป และจงเรียนรู้จากมัน วิลเลียม เชคสเปียร์ นักกวีและนักเขียนบทละครชาวอังกฤษ พูดไว้ว่า ไม่กล้าก็ไม่มีวันก้าวหน้า อับราฮัม ลินคอล์น ประธานาธิบดีคนที่ สิบหก ของสหรัฐอเมริกาค่ะ พูดว่าผมเป็นคนเดินช้า แต่ผมไม่เคยเดินถอยหลัง ทีโอดอร์ รูสเวลต์ ประธานาธิบดีคนที่ ยี่สิบหก ของสหรัฐอเมริกา พูดว่า เชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็ไปถึงครึ่งทางแล้ว แดเนียล โกลแมน นักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด พูดว่า คนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง มักจะเป็นคนที่สามารถควบคุมดูแลอารมณ์ของตนเองได้อย่างดีอยู่เสมอ เซอร์วินสตันเชอร์ชิล อดีตนายกรัฐมนตรีและรัฐบุรุษของอังกฤษ พูดไว้ว่า คุณจะไม่มีทางไปถึงยังจุดหมายได้ หากคุณมัวแต่หยุดและปาก้อนหินใส่สุนัขทุกตัวที่คอยเห่าคุณ เป็นอย่างไรบ้างคะ มีคำพูดไหนที่โดนใจบ้าง หวังว่าจะชอบกันนะคะ แล้วคอยติดตามกันใหม่วันหลังค่ะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับข้อมูลดีๆ คลิปดีๆในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ